หอยน่ารักจังเลย อ้าวทำยังไงเนี่ยเขาจะวางดอกไม้แล้วมาเล่นฝั่งนี้ย้ายมาเล่นฝั่งนี้แล้ว
เขาจะวางแล้วลูกหนูหนูมานำหนูมาฝั่งนี้
ย้ายมาเล่นฝั่งนี้ย้ายย้ายย้ายเขาจะวางดอกไม้แล้ว เขาจะวางดอกไม้แล้วย้ายมาเล่นฝั่งนี้แล้ว
เดี๋ยวมันจะไม่เต็มแล้วลูก สวัสดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนล สมร ชาแนลนะคะ สวัสดีค่ะยาย
อยู่ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวเสือไปเอาต้นไม้ก่อน
ยายสมรสาธุสาธุค่ะขอบคุณค่ะ เอฟ ซี นะคะเราก็จะวางรอบไอ้ก้อนเมฆนะคะปลาบอกให้วางเนาะ ก็เราก็จะวางไปเรื่อยๆเรื่อยๆให้เต็มว่าเราเรืองมันจะได้ครบหรือเปล่าก็ยังไม่แน่ใจนะคะ เหมือนป่ามาแล้ว แอดมินแอดมิน ป้าแตนมาแล้ว มาดูป้าแตนหิ้วเยอะเลย ป้าแตนหิ้วเยอะเลย
เอาไหมลูกเลี้ยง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 ให้หน่อย โอเค เลี้ยงให้หน่อย นี่นี่เลี้ยงเลี้ยงไปนะข้างหลังนี่นะ
ไม่เรียนแล้วไม่ทำงานทำการแล้วค่ะเนี่ย ทำงานทำการแล้ว
โอ้ย เข้าร่มลูกเข้าร่ม
ไปเล่นตรงนู้นก็ได้
ไปทางป้าแตนนุ่น
ไปเล่นตรงนู้นก็ได้
ป้าแตนยกขึ้นมาแล้วนะคะ
มุมนี้น่าอยู่เนาะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ยังขาดอยู่
ยังมีแดดไม่พอ เออไปพี่ไปตรงนู้นยังขาดอยู่ด้วย
ว้าก็เตะก้น
ว่าหรือว่าเจอป้าอยู่ข้างล่างแล้ว
โอ้ละออมันไม่ย้อนแสง
เออมุมนี้สวย
เนี่ยเขาบอกว่าความซื่อของเด็กนะคะ เด็กเขาน่ารักนะคะ
เปลี่ยนงานแล้วบ่
เมื่อยไหม
เปลี่ยนงานแล้วบ่
เออ
ยังนะ ถ้าเรากดตัวหนอนถ้าเราไม่ปูเราก็ต้องเอามาทำเป็นปิดปิดเป็นถุงดำไว้ เราตัดถุงดำ
สวยงาม เออสวยจริงๆสวยมาก อ้าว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 
เดี๋ยวเดี๋ยววางตัวนี้ก่อนเดี๋ยววางตัวนี้ก่อนแล้วก็นั่งร่มมาเนี่ย ไปมุ้งก่อนลูกมุ้งก่อนโอ้หนักจังเลยหนักจังเลยหนักจังเลย งานหาไม่ตกนะ ไม่ตกหรอก บอกใส่แล้วไม่ตกหรอก มามาลุง มาให้ลุงข้างหน้าก่อน ข้างหน้าก่อนไป มามาข้างหน้า
เต็มแล้ว
ป้าป้ามาสมองมานี่ก่อนมาตรงหน้าให้เต็มก่อน บัง
แอดมิน
ลงมาลูก
ไอเรียบร้อยแล้ว อย่าทายถูกน้องเด้อ โอ้วิ่งตามแล้วเนอะ วิ่งตามแล้วนะคะ เอฟ ซี แน่นดีปะยัง
นี่ไหน
ขยันแท้แอดมินนี่
วนไปข้างหน้าให้มันเต็มก่อนนะ เฮียแท้มองเห็นแล้ว
อ๋อไม่มีทางลงนะลงมาก่อน มันไม่มีทางลงเดี๋ยวดอกไม้กั้นไม่มีทางลงนะ
ขึ้นไปบอกใส่ซะเนาะ น่าจะพออยู่มั้ง
พอครับผม
ตัวแรกยังไม่ออก อุ้ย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 ตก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 มันอย่าขึ้นลูก
ไม่ตกไม่ตก
ไปเดี๋ยวต้นหนอนออกมา หนอนมันจะออกมาเนาะ เราอยู่ที่ ทำมาแต่ทำนี้ แต่ตรงนี้ให้เต็ม มันจะได้สวยลงมาก่อนลูกเดี๋ยวหนอนออกมา ใช่
มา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  เสือจะไปเล่นทรายตรงนู้นแล้วเสือจะไปเล่นทรายที่อื่นแล้วมา จ้ามากันมา
ไม่พอนะคะ เอฟ ซี
นี่เสือจะเล่นทรายตรงนี้นี่นี่เสือจะเล่นตรงนี้
รู้สึกว่าไม่พอนะคะ
หาหอยดีกว่าหาหอยก่อน
ขาดนิดนึง
มีหอยไหมเนาะ เออลองหาดูสิหาหอยดูสิ หาให้เจอนะ
เอาเอาให้ให้มันรอบตัวนี้ก่อนนะที่เหลือก็ยังอย่าให้ขึ้น
อย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่ง ค่อยๆเดินค่อยๆเดินเดี๋ยวมันลื่นเห็นไหมเนี่ย
จริงๆมุมนี้
รองเท้าไปไหน ทำไมไม่ใส่
อยู่ไหน
ตรงนี้เลยครับเสิร์ฟเลยครับ
ถ้ามันโอเคแล้วก็ถ้าเราเชื่อมันบานแล้วมันจะสวยไงแล้ว
เหนื่อยยังครับ
เดี๋ยวป้าจะเอาดินสั่งดินมาแล้วก็ลง
งามมาแล้วบ้านมันบานนี่ก็ป้า
บ้านนักงานแล้ว
เขาเพิ่งมาถ่ายรูปก็
มันเริ่มบานแล้ว
เรียกเขาไม่ได้
ตรงนี้ลูก ตรงนั้นมันร้อนแดด โอ้ตกตก
นั่งเล่นตรงร่มนะลูก
ตกตก
ร้อนนะ
มันร้อนแดดนะลูกมา
นู่นไงร่มนะลูก มินนี่ทรายตรงร่มนี่ลูกนี่มานั่งตรงนี้นี่นี่
มาทางนี้ลูกมาทางนี้
นี่ นี่ลูกนี่ตรงนี้มันร่มดีอ่ะนี่ลูกมานั่งเล่นตรงนี้อ่ะ
แดดมันร้อนค่ะ
โอเค
อ้าววางเด้อ
นั่งเล่นละค่ะตรงนี้แหละมันร่มดี
นั้นนะหุ้มแล้วบอก
ยัง
ไม่เลยหลายอยู่บอก
ยังหลายอยู่ได้
ฮะ
ว้าตรงนี้ก็ยังไม่ทั่ว ยังเยอะคุณย่า
ต้องใส่หางให้เต็มก่อนนะคะ หางยังไม่เต็มนะคะ เอฟ ซี ต้องให้หางเต็มก่อน สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ คุยกันไปก่อนเด้อ
อ้าว
นั่งตรงร่มนะลูก
หลบร่มอยู่ตรงนี้นี่
เต็มแล้วค่ะ
เหลือกี่ต้นคะ
มาไหนมาไหนมาตรงไหนมาตรงไหน
แดดร้อนมานี่เร็ว
ให้เสือพักก่อนเหรอ
อ๋อให้ลุงเสือพักก่อนเหรอลูก
แล้วก็ให้เบ๊ะพักเหรอ
ลุงเสือจะเหนื่อยเหรอ
ให้เสือพักก่อน
อุ้มหรือเปล่ายาย
ชวนมาเล่นทราย
พอไหม ฮะ
ชวนเสือมาเล่นทรายเหรอ
วางรอบๆไปเรื่อยๆนะคะ
ระวังมดกัดนะตรงนี้มันมีมดนะ ไม่มีมดเลยอุ้ยทรายเย็นเนาะ ชวนเสือมาเล่นทรายนะเนี่ย
อ๋อ
หาเพื่อนเล่น
อ๋ออยากมีเพื่อนเล่น
ต้องเอาน้ำรดอีกนะ
เย็นเนาะเย็น
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
อืม
เอฟ ซี เดี๋ยวไปดูแอดมินน้อยนะคะ นี่นะคะ ตัวน้อยๆของเราอยู่ตรงนี้นะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ฮะ
ลุงเสือรองเท้าเต็มเลยค่ะลุงเสือ
ไปช่วยใครลุงเสือไง